สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่นกับลูกนะคะ วันนี้น้องมีซอนนะคะ ได้มีโอกาสมาโลตัส แล้วก็ได้พาตุ๊กตาตัวใหม่สุดโปรดมาด้วย ทุกคนคงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันน่ารักมาก และตอนนี้นะคะก็เนี่ยเฮลที่เห็นเลยครับไปไหนก็ไปด้วย จะกินจะเที่ยวยังไงก็พาไปด้วย บางทีนะก็ชอบจริงๆเลยค่ะ ชอบที่จะขี่นี่ขี่ให้ดูขอโทษขอโทษขอโทษ นี่ค่ะ ใครเอาหัวทิ่มขอโทษ อีฮ่า ฮีฮ่าฮีฮ่า ฮี ฮ่าอย่างนี้เลยแต่โอ้ยไม่มันไม่ไปมันไม่ไป จริงๆเนี่ยตัวนี้นะมิซอนนะได้มาจากเพจHere 666โอ้ได้สั่งซื้อจากเพจนี้มามันมีตั้งแต่ตัวเบบีตัวเล็กเกิดเพิ่งออกจากไข่มาเลยจนกระทั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวเงินตัวทองเลยแล้วเอาจริงๆเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยจริงๆมันมีหลายชื่อมากเลยนะอีกชื่อหนึ่งขอเซ็นเซอร์ไว้ละกันอีกชื่อหนึ่งนี่ ก็จริงๆก็แอบสงสารคนนี้เหมือนกันนะใครนี่ชื่อวรนุชที่โคตรสวยเลยจริงๆค่ะ แล้วนี่รู้ไหมคะอยากจะเล่าอยากจะเมาให้ฟังมากเลยเดินเข้าโลตัสมานะคะนึกว่าตัวเองเป็นเซเลบโอ้โห ทักตลอดทางแต่เปล่าค่ะเขาทักตัวเงินตัวทองหน้าหักเลยค่ะหน้าหัก เริ่มมีความรู้สึกเริ่มลำบากขึ้นมาทุกทีแม่ไปหารถใส่กันดีกว่ามันไม่ไหวแล้วมันอุ้มอย่างนี้ตลอดทางไม่ไหวแล้ว เจอแล้วแม่เจอแล้วเอามาให้มีซอนหน่อยน้องซอนอยากขี่มากเลย เป็นไงล่ะรู้สึก VIP ขึ้นมาทันทีจริงๆเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้นะมีชื่อนะเพราะว่าพี่ซีนตั้งชื่อให้แล้ว มันชื่อ สกอต สกอต ใช่สกอตเดี๋ยวสกอตรอแป๊บนึงนะอึบ นี่เจอเป้าหมายค่ะของฟรีมีในโลกโอ้ขอเด้งดึงหน่อย เป็นไงบ้างเฮียฮ่าฮ่าสนุกไหมล่ะอยากเล่นหรือเปล่า อาเฮียรอนานไหมเนี่ยอาเฮียสกอตเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันมั่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะเบื่อเอาเนาะอย่าโกรธกันนะเล่นเพลินไปนิดเดียวเองว่าติดอะไรวะเนี่ยติด โอเค อีฮีให้กำลังใจแป๊ะแล้วไปช้อปปิ้งกันต่อดีกว่า น่าจะถึงแล้วนะแหล่งช้อปปิ้งของเรา โอ้โห อย่าเราดูเสื้อผ้าให้เธอนะเอาแบบลายเหมือนกันเลยนะอย่าแป๊บนึงฉันเจอเป้าหมายแล้ว ทาดาเป็นไงล่ะเหมือนกันเป๊ะ มาอย่าซื้อให้อย่าซื้อให้แป๊บนึงนี่ โอ้ยลืมไป ไม่มีขาใส่ยังไงวะเนี่ยเอาไปเก็บ โอ้โหโลกนี้อย่างกระทุ่งลาเวนเดอร์สีชมพูทั้งนั้นเลย น่าซื้อมากๆอะไรนะของลดราคา ว้าวสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โหขนาดลดราคาแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีอายกลับเร็ว เพื่อแก้หน้าหักเราซื้อทิชชู่ไปแก้เขินแล้วกัน30 บาทแป๊ะ หลังจากนั้นเราไปเล่นหยอดเหรียญกันดีฟ่ามีความสุขกว่าเยอะ สนุกไหมเฮียสกอตนั่งดีๆนะเดี๋ยวตก เดี๋ยวน้องมิซันจะพาโยกพาแว้นเอง โอ้โห นี่ไง มีแฟนคลับมาดูด้วย อุ้ยแอบกรี๊ดแอบกรี๊ดโอ้ยดีใจอ่ะ โอ้ อ้าว ถามถึงตัวเงินตัวทอง เห็นไหม หักอีกแล้วหน้าเนี่ย
โทษนะคะไม่ทราบว่าซื้อหมอนเฮียที่ไหนเหรอคะ
อ๋อ ถ้าอยากซื้อเหรอ ก็ไปที่ Facebook เพจเฮีย666นะ หรือว่าที่ LINE แอดไลน์เฮีย666ก็ได้เหมือนกัน เพจนี้เจ้าของใจดีส่งจริงส่งไวตัวใหญ่ๆ มีให้เลือกเยอะแยะเลย
อ๋อเหรอคะงั้นขอบคุณมากๆเลยนะคะอุ๊ยดูสิมันน่ารักมากเลยค่ะโอ้ my god พี่ๆเราไปหาซื้อกันบ้างดีกว่าเนอะ
ไปแล้ว แล้วก็ทิ้งคำถามไว้กับเรา คิดจะทักเราก่อนเฮียไหมเนี่ย ไม่มีสักคนเลยเซ็งเป็ด โอเค ขับรถต่อค่ะเฮีย นี่เฮียสกอต ดูนี่ ขับตั้งนานน่ะ นึกว่าจะได้ฟังเพลง แต่อะไรรู้ไหม มันอยู่ที่เดิม โอ้โห ไม่เคยไปไหนเลย นั่งมองจนปวดตาแล้วเนี่ย มันพังซะงั้นน่ะ เอาเป็นว่าครั้งหน้าเราไม่พาเฮียไปแล้วไม่มีคนทักเราเลย ก็สำหรับคนที่ชอบรักแมวมิซอนรักเฮียแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กันด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามน้องมิซอนนะคะสำหรับวันนี้น้องมิซอนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย